มาแล้วจ้าครูเสือนะจ๊ะวันนี้นำเสนอเมนูปลาตาเดียวราดซอสสามรสโดยนี่เลยจ้ะน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมวิธีทำง่ายๆนะจ๊ะไปดูกันในคลิปจ้ามันมี story ความอร่อยของปลาแต่ละชนิดก็แตกต่างกันไปนะจ๊ะอันนี้จ้าครูเสือชอบทานมากชื่อว่าปลาตาเดียวจะไปทำปลาตาเดียวสามรสมันร้อนนะจ๊ะเราก็มาบั้งปลาจ้า จะได้ปลาจะได้สุกง่ายๆจ้าร้อนแล้วจ้าปลาลงไปจ้า ตาเดียวจ้า ปลาตาเดียวของเราก็สุกไปแล้วข้างหนึ่งนะจ๊ะพริกจ้า โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องจ้าตอนการเตรียมน้ำซอสสามรสนะจ๊ะนี่เลยพริกกระเทียมต้องมีจ้ากระเทียมกับพริกเราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปในน้ำมันเลยจ้าพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะจ๊ะเราก็ใส่นี่เลยจ้าเคล็ดลับนะจ๊ะนี่เขย่าไว้เข้ากันนะจ๊ะน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมจ้าใส่ลงไปเลยจ้านี่เลยจ้า เราก็เคี่ยวเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะนี่เริ่มเป็นน้ำตาลแล้วนะจ๊ะเริ่มเหนียวแล้วจ้าเริ่มเหนียวแล้วจ้าเราก็เอามาราดบนตัวปลาเลยจ้า นี่เลยจ้า ปลาตาเดียวราดซอสสามรสจ้า